ใจเย็นนะเจ๊ใจเย็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไหวนะไหวเนาะ เออมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร มีอื้อด้วย
มันได้ยินเพลงนี้ทีไรนะมันเหมือน
พี่เดิน
อืม
ใจมันถูกบีบบีบขยี้แล้วก็ขยี้แล้วก็บีบแล้วก็บีบแล้วก็ขยี้
เออสมบทบาทนะ นอกจากเป็นผู้กำกับแล้วนะการแสดงของเราก็เหนือชั้นนะ
เป็นเลิศเป็นเลิศเป็นเลิศ
เรื่องขอให้บอกนี่
สมบทบาท
เธอไม่เข้าใจฉันหรอกเธอมีกุมารอยู่ที่บ้านแต่ฉันมันกลับบ้านไปก็ไม่มีใคร
ทำไม
โอ้สงสารสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกัน
เอามา
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกันได้ใน
ตลาดสดสนามเป้า
ตลาดสดสนาม
ยังไงไหนว่าสิ
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากเอาปลอบแล้วนะ
บอกแล้ว
ไม่ต้องคิดมากไม่เคยได้ยินเหรอว่าไม่มีคู่เป็นลาภอันประเสริฐ
ไม่เคย
นี่ไงนี่ไงถึงจะให้เคยวันนี้ไงนี่ไงพูดให้เคยเลยซุปตาอ้ำพัชราภาเขายังประกาศออกสื่อเลยบอกว่าเขาไม่แคร์ผู้ชาย
เอ้ย
โอ้โหอยากจะฉีดเปเปอร์ชุดอีกทีนึงเลย มันรู้สึก
ไปอย่างนั้น
เพื่ออะไรเอาเหรอ
ใจมา
ใจมาเลยเหรอพี่
เออเออเออ
อ้ำอ้ำพูดอย่างนี้เจ๊มีหวังเลยมี hope
เออเออ
ในเมื่อคนอย่างอ้ำนะสวยขนาดนั้นดังขนาดนั้นยังไม่แคร์ผู้ชายเจ๊จะทำตามอ้ำเป็นไอดอลของเจ๊
เห็นไหม นั่นไงของเจ๊มีอ้ำนะเป็นแรงบันดาลใจ
เออพี่มีไหม
ส่วนของเจ๊หนูแหม่มมีแรงบันดาลใจอีกคนหนึ่งคนนี้เด็ดสุดคุณผู้ชมขาเจอปุ๊บรวบปั๊บรักเลยรวบกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวเลย
ใครคะ ฮะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่
อ้าคนนี้ดีเจเจ๊แหม่มค่ะ
เอาโถ
โอ้ยขี่เครื่องบินมา
ทำไมเธอต้องขี่เครื่องบินสวัสดีค่ะคุณเจ๊แหม่ม
แหม สวัสดีค่ะ แหม
ตายแล้ว
ขึ้นเป็นโบอิ้งมาเลยนะคะ
ทำไมต้องมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โบอิ้งคะคุณ
ตกลงยังได้แต่งตกลงวันวันจัดวันงานยัง
แน่นะแน่นะคนนี้ อ่า
ตั้งใจว่าจะเป็น สามสิบเอ็ด พฤษภาคมแต่ทีนี้คุณคุณบอยก็บอกว่าอยากให้แต่งเร็วขึ้น
โอ้ยสวีทมากอะ
คุณคุณบอยคุณบอยโกศิยพงศ์เขามาเกี่ยวอะไรด้วย
อันนั้นก็แต่งเพลงไป
แฟนเขาแฟนเขาชื่อคุณบอยชุดเจ้าสาวตัดเสร็จยัง
อ๋อ
เสร็จแล้วแต่ว่าอาจจะต้องมีการขยายไซส์บ้าง
เธอท้องก่อนแต่ง
แม่เจ้าทำไมเธอทำอย่างนี้
ไม่รักนวลสงวนชัด
ไว้ใจไม่ได้เลยนะเธอ
แต่งปุ๊บจะไปฮันนีมูนเลยไหมคะ
อยากมากเลยพี่
หรือว่าแบบว่าจะมีลูกสักกี่คนอะไรแบบนี้
นี่
ตายแล้ว
แรงกว่าท้องก่อนแต่งอีกนะ
แรงกว่านี่พอพูดอย่างนี้แล้วน้ำเดินเลยนะ
ช่วยถามอะไรที่มันเป็นไปได้เลย
โอ้ ไม่ได้จะท้องได้ยังไงล่ะ
ก็เห็นพี่ถามเรื่องมาก่อนแล้วอะ
เอาอย่างนี้ แนะนำเจ๊หนูเหมียวหน่อยเขาก็แห้งกันมานานแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยว เรามีความสวย
เฮ้ย
สวยของอ้ำก็แบบหนึ่งสวยของพี่หนูเหมียวก็แบบหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าได้
ดีมาก
เออ
แคร์
เออ
โอเคโอเคโอเคเอา
อืม
แปลว่าจะได้ปะ
เอาเอา
ได้ไม่ได้ช่างมันอยู่กับตัวเอง
เอ
ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละฉันอยู่กับตัวเองมันนานมาก
อ เอออย่างเจ๊แหม่มเนี่ยเรียกว่าสวยๆอย่างนี้หนูอยากจะให้ไปช่วยขายของที่ร้านร้านหนึ่งได้ยินว่าร้านนี้เนี่ยเขากำลังอยากได้คนสวยไงเออเหมาะกับพี่มากชื่อร้านสมบูรณ์ไทยค่ะอยู่แถวลาดพร้าวลองให้เจ๊แหม่มไปล้วงสูตรถึงที่นั่นกันเลยไป
โอ้ยเฮียเขาอยากได้คนสวยๆ แล้วสวยๆ อย่างเจ๊แหม่มเนี่ยจะไหวไหมคะเฮียคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะครับผมครับผมมาจากไหนครับ
ตลาดสดสนามเป้าค่ะ
อ้าวอุ้ย
อ้าว
ไอ้บอกจะเอาสาวสวยมาให้นี่
คุณพี่คะคุณพี่ไม่เห็นน้องสวยเหรอครับผมน้องออกจะยาวสลวยสวยเก๋ขนาดนี้ เก๋ขนาดนี้
โอ้โหแปลกเนาะ
เห็นไหม สวยไหมล่ะส
สวยสวยสวยสุดๆเลย
สมใจนึกมา
จ้า
เฮียสงใช่ไหมฮะ
เอาเฮียส่งกันพ่อครับ
อ้าวเหรอ อุ้ยตายแล้ว
และนี่ก็คือเฮียเป็ดเจ้าของร้านสมบูรณ์ไทยลาดพร้าว สิบสอง ค่ะ ที่ขายเกาเหลาเนื้อหม้อไฟสูตรดั้งเดิมระดับตำนาน ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวยาวนานกว่า สามสิบ ปี เจ๊แหม่มมาถึงร้านทั้งทีเนี่ยยังไงยังไงก็จะต้องล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับกลับไปฝากให้ได้ เขาว่ากันว่าห่วงนักห่วงหนา
วันนี้ไหนๆมาถึงนี่แล้วเนี่ยขอเจ๊แหม่มเข้าไปดูข้างหลังหน่อยได้ไหมมีคนอยากรู้สูตรอะไรเยอะแยะเลยนะ
โอ้ยเอาไว้วันหลังเหอะ
ทำไมอ่ะ
ยังไงบอกใครไม่ได้สูตรใครก็สูตรใครไม่ได้สูตรมันธรรมดาธรรมดาง่ายๆไม่ยากหรอก
นิดเดียวเอง ห่วงห่วงมีห่วงด้วย
งก
อ่ะไหนๆก็มาแล้วถึงไม่บอกก็ขอแอบส่องสักหน่อยเถอะค่ะว่าเกาเหลาเนื้อหม้อไฟหม้อนี้ใส่อะไรบ้าง
คุณผู้ชมตามเฮียมานะฮะเมื่อกี้เฮียนี่ผักชีกำเบลอเลยเฮียผักชีบ้านหนูใช้โรยอ่ะทำไม
อ่า เหรอ
นี่ใส่ทั้งหม้อเลยเหรอ
นี่ไม่ใช่อัศนีวสันต์นี่เรานี่เฮียเป็ด
อัศนีวสันต์จ้า
อ่า
ไม่ใช่แค่ผักชีโรยหน้านะคะแต่เฮียจับใส่มาซะเต็มหม้อตั้งแต่รากยันยอดผักชีนั่นแหละค่ะ
ปกติเขาจะมีถั่วงอกแต่เฮียไม่ใช้เหรอ
ไม่ใช้
ทำไมใช้ผักชีอ่ะ
ถั่วงอกอยู่ที่โต๊ะอยู่ที่โต๊ะ
อ๋อเป็นกินถั่วงอกเป็นเป็น option เสริม
เอาชั้นเสริม
แต่ผักชีเนี่ยต้องอยู่ข้างล่าง
ใช่
ทำไมต้องใส่ผักชีเยอะอ่ะจ๊ะเฮีย
ให้มันหอม
ให้มันหอมหนูถามนิดนึงเวลาผักชีแพงๆทำไงอ่ะ
อ่ะก็ต้องใช้
เหรอ
อืม
เรียกอย่างอื่นไม่ได้
ไม่ได้
เคยใช้แพงกิโลเท่าไหร่เฮีย
สามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาทเฮียก็สู้ตาย
อืม ดูเลย
แล้วราคาขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ให้ขึ้นหม้อนี้กี่บาท
สี่คนก็สี่ร้อยเฉลี่ยหัวละร้อย
ก็ไม่แพง
อืม
โอ้หยิบมากับมือเลยรู้ว่าเยอะมากนะคุณผู้ชม
อ่า
จากนั้นก็ใส่พริกขี้หนูโขลกหยาบตามด้วยเครื่องในตุ๋นจนเปื่อยนุ่มหอมเครื่องตุ๋นซะจริงๆหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำใส่ลงไปเต็มๆหม้อ
เราสั่งหม้อเนื้ออ่ะเนื้อหยิบอันนี้เนื้อเปื่อยอ่าจุกกำมือเลย
อันนี้เนื้อเปื่อยสัก กำมือนึงโอเคอ่ะ
อ่า เอ็น
เอ็นสักนิดนึงข้างนี้
เลี้ยงข้างนี้ กำมือเท่ากันหมด
อ๋อโอเค
อ่าแล้วไส้
อ่ะ ไส้กำ
ข้างนี้
โอเคฮะ
อ่าขอบร่ง
ขอบกระด้งขอบกระด้งนี่คือ
กระเพาะมัน
กระเพาะมัน
จากนั้นก็ตักน้ำพริกเผาสูตรเด็ดสั่งทำพิเศษหนึ่งทัพพีเต็มๆถือว่าเป็นเคล็ดลับของเฮียเขาเลยล่ะอันเนี้ย
เฮียเฮียเฮีย
เอาว่าไงครับ
นี่นี่นี่ มันมีอะไรเฮียทำอะไรเฮียใส่อะไรลงไปบ้าง
อ่า ยังบอกไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
อืมเก็บไว้ก่อนพูดไปก่อน
ต้องให้หนูต้องให้หนูมาดองกับเฮียหรือเปล่าถึงจะบอกได้
นั่นไง โอเค
บอกเลยค่ะว่าหม้อไฟทุกหม้อเฮียเป็ดเนี่ยต้องปรุงเองทุกหม้อค่ะรสชาติจะได้ไม่ผิดเพี้ยนเพราะฉะนั้นการบีบมะนาวเนี่ยจึงจะต้องมีเทคนิคในการบีบจะได้เหมือนกันทุกหม้อไงล่ะเออ
บีบเบาๆอ่ะ บีบเบาๆอย่างเงี้ยสองรอบพอ
อ่ะ อ่าโอเค
อ่าไป
อันนี้
เขย่าไปเขย่าไม่ต้องบีบเขย่า อีกอีกพอ
โอเคไว้
อ่ะยกไปข้างนอกเป่า
จากนั้นก็เติมน้ำเกาเหลาที่ได้จากการตุ๋นเนื้อเปื่อยใส่หม้อไฟแล้วก็เติมถ่านเป่าลมให้ร้อนระอุ
ให้แผนกนี้เราเรียกว่าเป็นแผนกใส่ถ่านนะฮะเติมเชื้อไฟค่ะโอ้โห อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรฮะ
เอ่ออันนี้หอยโข่งครับ
หอยโข่ง
ครับผมทำตัวเป่าอะครับ
อ๋อ คือเป่าลมให้ถ่านมันมันคุเวลาเสิร์ฟก็ได้เสิร์ฟแบบร้อนๆอย่างนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาจะใช้ถ่านไม้โกงกางที่ปลูกเพื่อทำถ่านเท่านั้นค่ะจะได้ติดไฟนานร้อนแรงถึงใจเป่าลมไม่ถึงสามนาทีหม้อไฟก็จะเดือดพร่านพร้อมเสิร์ฟ
นี่เดือดปุดปุดปุดเลย เฮียเสิร์ฟกี่คนน่ะ
เนี่ยเขาเสิร์ฟคนเดียวพนักงานยกคนเดียว
คนนี้เขาจะรู้งานของเขาใช่ไหม
อ่ารู้หน้าที่เขา
นี่กลัวไหมเวลาร้อนๆอย่างเงี้ย
ไม่
เคยมีพลาดไหม
โอ้พลาดพลาดตอนแรกเขาจะพลาดครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ชินละไม่มีละสบาย
อ่า
เดินขึ้นไปสี่ชั้นหกไหม
ไม่หก
โอ้โห นี่โต๊ะไหนฮะ
โต๊ะแปด
โต๊ะแปดข้างล่างนะฮะหมูหรือเนื้อเนี่ย
เนื้อครับ
เนื้อ โอ้ยหอมมากกินมากเอาละโต๊ะแปดมาแล้วโต๊ะของสุภาพบุรุษของอีฉันเองนะฮะนี่ ขนลุก ไม่ได้ร้อนนะฮะแต่ขนลุกคือน่ากินมากนะ
เห็นแล้วน้ำลายจิไหล นอกจากเนื้อแล้วก็เครื่องเคราที่เปื่อยนุ่มแล้วที่เด็ดของร้านนี้ก็คือน้ำจิ้มถ้วยเล็กๆถ้วยนี้แหละค่ะลูกค้าบอกว่าแซ่บมาก
น้ำจิ้มเขาอร่อยยังไง
รสชาติมันจี๊ดจ๊าดถึงทรวงรสชาติเด็ด
ถ้วยแค่นี้มันจะใส่อะไรนักหนาคะเฮียอ่ะใส่อะไรลงไปบ้างบอกหน่อยสิ
โอ้ยอร่อยอ่ะ เฮีย
อ่า
เข้าใจคำตอบทุกโต๊ะแล้วอ่ะน้ำลายแตกเลย ขอเลยนะเฮียนะไหว้แล้วในเนี้ยมันมีอะไรบ้าง
ฮะ
มันมีอะไร
ที่เห็นมีพริกกระเทียมมาแหละ
ก็รู้ว่ามีพริกกระเทียมมาแต่รสชาติอะเฮียใส่อะไรเพิ่มไหมใส่น้ำมะขามใส่
มะขามไม่มี
กระเทียมดอง
ไม่มี
เต้าหู้ยี้
นิดหน่อย
ถามให้ตายก็ไม่ยอมบอกเจ๊เขาก็เลยแกะสูตรโขลกเองซะเลยอ่ะดูสิว่าจะได้อย่างเฮียมะ
เอาพริกพริกลงไป อ่าได้
นี่ขนาดไม่บอกแล้วเนี่ยทำมาหยิบโน่นหยิบนี่ใส่เดี๋ยวล้วงความลับอีกแป๊บหนึ่งแกต้องบอกแน่เลย
ตั้งอกตั้งใจซะเต็มที่เลยเติมมะนาวนิดนึงน้ำปลาหน่อยนึงใส่เต้าหู้ยี้ตามสูตรที่ล้วงมาผสมกันลงไป
เฮียชิมให้หนูหน่อยสิทำอร่อยนะอ่ะเฮียชิมสิ
ใกล้เคียง แต่ยังเปรี้ยวไปหน่อย
อืมเฮียเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะเจ๊เขากลัวเจ๊เสียใจอ่ะ
สูตรเดียวที่ใช้แต่โบราณเป็นวิธีการที่แพร่หลาย ใช้ได้โดยตรงกับหัวใจ ใช้แล้วรับรองผล
เจ๊หนูแม่เดี๋ยววันนี้ใช่ไหม
ดีเจเจ๊แหม่มตำเฮียก็
เฮียเป็ด
ถามจริงๆของเขาอร่อยไหมที่เขาตำวันนั้นอ่ะ
พอได้
เนี่ย วันนั้นนะพี่ตำนะแล้วเทียบรสสองสองอันเลยนะสองรสชาติมาวาง
อยู่ดี
ไม่เหมือน
ทั้งทั้งที่ดีเจเจ๊แหม่มเองเนี่ยเป็นคนที่ชิมอะไรเขาจะรู้มีอะไรนิดหน่อยเราพอจะแยก
เราได้กลิ่นยังบอกเลยบอกว่าเฮียสงสัยหนูเดาว่าต้องมีน้ำกระเทียมดองแน่ๆเลยเฮียบอกมีไหม
ไม่มีไม่มี
แต่ทำไมมันหนูได้กลิ่นล่ะ
เขาใช้กระเทียมสดเขาบอก
อ๋อ
ไม่มีอย่ามาอย่ามา
พยายามถามแล้วถามอีกก็ไม่ยอมบอก
จิ้มอร่อยมาก
เฮียเฮียรู้ไหมว่าหนูเนี่ยไปกินเฮียตั้งแต่
สมัยเรียนเหรอพี่
มีโรงเรียนปานพันธ์อยู่ตรงข้างหน้า
ใช่แล้วถูกต้องครับ
อ๋อเฮียเป็ดจำหนูแหม่มได้เหรอคะ
ได้
นี่ร้านเปิดกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ตั้งแต่พ่อเฮียขายอ่ะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
ร้านเปิดสามสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ใช่
จริงๆต้องบอกเลยค่ะว่าร้านของเฮียเนี่ยเขาดังมากอยู่แล้วนะคะขนาดแบบว่าออกทีวีไม่หวัดไม่ไหวไทยรัฐก็ลงมาละสองรอบ
ใช่
คือเสี่ยใหญ่ๆจอดรถเบนซ์กินกันเป็นว่าเล่นนะคะ
ก็เนี่ยฉันกินมาตั้งแต่ฉันเด็กๆอ่ะ
นั่นน่ะสิแต่ถึงกระนั้นก็เถอะเฮียก็ยังไม่บอกนะคะ
ไม่บอก
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยเจ๊แหม่มไปล้วงสูตรกันต่อไม่รู้ว่าจะรอดหรือ
เผื่อได้
ใช่
เปล่าสักครู่
เผื่อได
เผื่อได้
เดียว
้
สูตรเผื่อได้สูตร
ตลาดสดสนามเป้า